พรุ่งนี้แม่ซื้อส้มมาให้ ทีตอนแรกก็กลัวแม่จัง แล้วหนูหายไปใครจะป้อนหนู ใครจะหานมให้หนูกิน ใครจะหาข้าวให้หนูกิน วิ่งออกไปอย่างนั้นถ้าแม่หาไม่เจอล่ะลูก แม่จะทำไง ต้องให้แม่เสียหัวหมูก่อนใช่ไหม หนูถึงจะออกมา ใช่ไหม พอออกมาได้ซนเลย ซนเลย มีตัง